สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาส่งงานซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาจากจังหวัด นครราชสีมานะครับ คุณพรศักดิ์ ประหยัดศิลป์นะครับ อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัด นครราชสีมา ตัวนี้นะครับลูกค้าเขียนอาการมาบอกนะครับ นะฮะ อะไหล่เปลี่ยนใหม่ถ้าไม่ดี ใส่สายคันเร่งด้วย เอาอย่างดีสายน้ำมันเปลี่ยน คือเป็นอาการพื้นๆของ เครื่อง Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ทางเราทำการจัดเปลี่ยนยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็น ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชุดสายคันเร่งทางเราเปลี่ยนให้ทั้งชุดเลยนะครับ หนึ่งคู่แถมไปให้นะครับ ตัวหัวเทียนยกเครื่องใหม่ทั้งหมด คาบูนะครับ ตัวนี้ทางเราได้โทรแจ้งอาการบอกลูกค้าไว้เรียบร้อยนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเอาลูกสูบแหวนแท้นะครับ ตัวนี้อ่ะหมุนรอบๆดู ตัวนี้จะทำการจัดส่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เอาฝากระดองฝาครอบด้านบนมาให้นะครับ ทางเรา เดี๋ยวจะโทรคุยกับลูกค้ามีอยู่หรือว่าไม่มีนะครับ ทางเรา จะเทสแบบนี้ไปให้ก่อนนะครับอ่ะลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่มีควันแล้วนะครับ พร้อมจบทุกอาการนะครับ ท่านไหนสนใจ ส่งซ่อมแบบที่พรศักดิ์นะครับ สั่งเรามาได้นะ จะเอาอะไรแบบไหน นะครับ เดี๋ยวดูเลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องของลูกค้าที่ส่งมา ไม่ได้สลับนะครับ รหัส จี ซี เอ เอ เอ็ม พี หนึ่งสองหกสาม ห้าสามหนึ่ง นะครับ ตรง ที่ลูกค้าส่งมานะครับ อ่า แล้วมีปิดเลย จะพูดซะทีเดียวเลยนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าซ่อมขนาดนี้ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ มัน มันขึ้นอยู่กับที่ลูกค้านะครับ คนที่สั่งมานะครับ เราแจ้งอาการแล้วแจ้งราคาไปให้ ถ้าลูกค้าพอใจที่จะซ่อมนะครับ คุณไม่ได้สั่งผมซ่อมนะครับ คุณไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ ดูอย่างเดียวนะครับ สำหรับคนที่ สั่งซ่อมผม ซ่อมตามใบสั่งที่ลูกค้าบอกมานะครับ ซ่อมแพงกว่านี้ผมเคยซ่อมมาแล้วนะครับ ห้าพัน กว่าบาทผมเคยซ่อม จี เอ็กซ์ ห้าสิบ ผมแจ้งลูกค้าไปผมว่ามันแพงลูกค้าพึงพอใจที่จะซ่อม ผมก็ซ่อมให้ก็ยังมีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คนที่ ไม่ได้ส่งมาซ่อมนะครับ แล้วคอมเมนต์นะครับ คนที่เขาส่งมาซ่อมเขารู้อาการของเขาดีนะครับ ว่าอะไรเสียนะครับ ทางเรา ซ่อมให้ได้ทั้งหมดนะครับ ความพึงพอใจทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝากด้วยนะครับ จะคอมเมนต์อะไรนะครับ ฝากถึงวุฒิภาวะของคน มันดูถึงวุฒิภาวะของคนเม้นด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจส่งซ่อมแบบนี้นะครับ หมุนรอบๆเลย ส่งมาได้นะครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ทางเรารับจบทุกอาการนะครับ แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ